เอาแล้วครับเอาแล้วสามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว แกงส้มปลากดครับอันนี้ปลากดจากธรรมชาติครับเพราะว่ามาได้ ใส่ส้มกำครับแล้วก็ออดิบครับ ออดิบอันนี้จากบ้านผีนี่ส้มกำจากใต้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองแรงครับ นี่นะครับออดิบ ออดิบเราต้องทำการปอก ลอกลอกลอกนะครับลอกเปลือกออกนะครับ ผมไม่แน่ใจนะภาคกลางเขาเรียกอะไรนะครับแต่ที่ใต้เขาเรียกออดิบครับ เราลอก ลอกเปลือกออกไปเลยนะครับเราถึงจะคว้านเป็นชิ้นๆนะครับกล้องออดิบ ตอนนี้ส้มกำเราปอกเรียบร้อยเลยนะครับผมหั่นเนื้อไว้เหมือนกันนะมันได้เปรี้ยวนะครับแล้วก็ปลาปลากดเราทำแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกออดิบไปเติมเต็ดกับแล้วก็หั่นผมแล้วนะครับแบก ใส่น้ำครับตั้งน้ำลายเครื่องก่อนครับเครื่องแกงส้มครับ กับเคยนะครับเกลือกะปินะครับ ที่ผมลายแยกเพราะว่าได้เพื่อในเครื่องในเคยมีไส้ครับ เราละลายก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนะครับ หรือใครจะใส่ในหม้อเลยก็ได้ครับ ถึงลายแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับเราละลายนะครับสังเกตตอนก่อนลูกกี้เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับมันจะมีทรายอยู่นะครับ ปกติคนโบราณแถวบ้านผมเขาจะไล่กับครกนะครับเวลาเขาทิมเซ็ตนะครับเขาจะไล่เครื่องในนั้นนะครับ แล้วเขาจะเวนลูกกี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเทเวนไว้นิดนึงครับให้ทรายมันอยู่ในนี้นะครับผม น้ำแกงเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ปลาเนื้อปลากดลงไปเลยครับ อันนี้เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ลูกส้มกำครับ ไปตั้งลูกเลย ให้เป็นตั้งลูกแล้วก็เนื้อด้วยนะครับ อันนี้ตั้งลูกก่อนนะครับซึ่งอันนี้เนื้อที่ผมมันนะครับเผื่อมันความเปรี้ยวมันออกเร็วนะครับ ได้ ที่จัด แกงส้มกำนะครับ มันมันจะมีความหอมของระกำนะครับความเปรี้ยวความหอมของระกำเดี๋ยวใส่ก่อนครับ ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ หอมมาแล้วครับปรุงรสชาติอูมามินิดน้อยครับ น้ำตาลนิดนึงครับเพื่อ ความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือนี่ผมใช้เกลือเม็ดนิดนึงครับผม แล้วก็ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับ อืม เหลือมาเลยครับข้อน้ำปลานิดนึงครับ เพื่อรสชาติความหอมความเข้มข้น ตอนนี้ได้ทีแล้วนะครับ ปลาซุกเลียน้ำต้มกำออกรสชาติเปรี้ยวเลยครับผมก็แบบใส่ออดิบลงไปครับ ออดิบส้มซุกหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอมน้ำแกงรสชาติจะอร่อย นี่นะครับ เดือดแล้วครับสุกแล้วครับ พร้อมทานแล้วครับเนื้อปลา เหยื่อต้มกำครับออดิบอืมครับ อืมสุดยอดครับ
ถ้าเราคุ้มกันดีวะ
อีกเมนูครับ ไข่เจียวผักกูดครับพวกรับรองว่ากินไม่ได้แน่นอนครับบ้านพวกนิยมใส่น้ำมันทางท้ายร้อน ไข่เจียวผักกูดลงไปเลยครับ นี่นะครับ ไข่เจียวผักกูดต่อไปครับ ทอดผักกูดครับ กระเทียมใส่ลงไปเลยครับ ผักกูดใส่ลงไปเลยครับ ปรุงรสนะครับ น้ำมันน้อย น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาว ต่อไป ปรุงอูมามิครับ รสดี ได้แล้วนะครับผมเสิร์ฟครับผม รับรองเด็ดอร่อยครับเมนูนี้นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาชิมกันเลยครับแกง แกงส้มปลากด อ่าส้มกำแล้วก็ ออดิบครับผม ทานร้านเลยครับผม โอ้วันนี้สามอย่างครับ อันนี้ ผัดผักกูดครับ ผัดผักกูด เดี๋ยวชิมเลยครับอันนี้ไข่เจียวผักกูดครับ น้อยครับอาจจะอาจกินที่ไหนไม่ได้ครับอันนี้เป็นเมนูเด็ดบ้านผมครับ บ้านผมนิยมทำครับไข่เจียวผักกูด กินกับแกงส้มครับทุกอย่าง นี่เนื้อเนื้อปลากดครับ อืมชิมแกงส้มก่อนครับ อืม เปรี้ยวหอมส้มกำ ผัดผักกูดครับ อืม ไข่เจียวผักกูดกัน อืม สุดยอดครับ